ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ไว้ข้างล่างใช่ป่ะ
อ่าฮะ
เขาจะเอาลูกรักของเขามานอนบนเตียงแล้วก็กอดทุกคืนทุกคืนในนั้นก็จะมีทั้งขิมตะเข้ อะไรแบบ ของโคโตะของญี่ปุ่นอะเต็มห้องไปหมดเลย แล้วเขาอะพอไฟไหม้ปุ๊บใช่ป่ะ
อยากกินอย่างนี้มันทิ้งเสียดาย
วันนั้นน่ะเขากลับไปนอนสตูแล้วพี่ปุ๊กก็ถามว่าเป็นไงบ้างนี่นะเขาบอกพอตื่นเช้ามาเขาบอกว่าพี่ปุ๊กครับวันนี้เป็นวันที่ผมนอนหลับได้สนิทมาก ผมหมดห่วง
คือมันไหม้ไปแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ
คือทุกพี่ก็ถามว่า หมดคือเหมือนคนนอนตายตาหลับอะว่าเถอะเขาบอกว่าทุกวันอะผมจะกังวลว่าลูกรักผมอะมันจะหายไหมจะมีใครมาขโมยไหมหรือมันจะพังไหมวันเนี้ยมันรวมกันไปทีเดียวเลยผมเลยหมดห่วงเฮียพี่แม่งโคตรขำเลยอะแบบมันบอกว่ามันนอนได้หลับแบบเต็มที่วันนั้นอะ
อ๋อ ก็มัน
คืนแรกที่ไฟไหม้มันหลับเต็มที่เลย เพราะของที่มันรักอะไปหมดแล้วมันเลยหมดห่วง
ทำไมอ่ะ
มีคนส่งหน้าเหงื่อหยดมาเลย
เราจะได้ยินไง
ตลกมากอะ
ไม่ชวนหญิงมากินอ่ะ
แต่บ้านเขาโจรขึ้นบ่อยจริงเหรอ
เออพี่หญิงบอกว่าเนี่ยรอ
โอเค
เรียกมาเลยป่ะ
ใช่ ตอนนั้นยังไม่ทำกำแพง
เรียกเร็ว
เรียกพี่หญิงมาเลยเนาะ
ตอนแรกบ้านเขาไม่มีกำแพงเขาเปิดอิสระเสรี
พี่หญิงบอกว่ารอให้ลงก่อน
แล้วเขาเคยไปนั่งคุยกับโจรด้วยเหรอ
คือเรามากินพร้อมบิวเหรอ
ไม่เขาดูกล้องวงจรปิดแล้วเขาก็แอบเห็นโจรทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยเขา
อ่าฮะ
มีเหรอ
ส่องดู มีกล้องวงจรปิด
ใช่ใช่เขาเคยบอกว่าเขา
มีตัวมาทุกวันเลยเหรอ
เออมาจนเอาไปทุกอย่างเลยอ่ะ
ใช่ สุดท้ายที่เขาโมโหมากคือมันขนตะกร้างเกงในแหนกไป
เฮ้ย
เลยไม่มีกางเกงในใส่ ตะกร้าก็ไม่มีมันก็เลยโมโห
ตลกอ่ะ
จริง ที่ภูขำมาเขาบอก
แต่เราก็ไม่ได้ฟ้องตำรวจ
มันเหมือนคนแบบ นอนตายตาหลับอะประมาณนั้นนะพี่พีท
แต่ซาร่ากับจอร์จ
คือของรักไปหมดแล้วอะ
ไม่ไหม้
แขนไงจอร์จโดน
แขนขาดเฉย
ใช่แขนขาดข้างหนึ่งนอกนั้นยังอยู่
เพราะว่าจอร์จปกป้องซาร่า
เฮ้ยแล้วมันมีลูกของเขาอยู่ตัวหนึ่งเขามีลูกอยู่ด้านหลังลูกไม่เป็นไรเลย
ๆหรอ
จริงที่บ้านแบบ พามงพามาน
คือจอร์จอะปกป้องซาร่าและลูก
ใช่
แผนเลยหายไป ต้องเล่าเรื่องนี้
หรือเราจะไปไลฟ์ด้วยกันวันที่31ในห้องนั้น
จริงๆนะ
ในห้องที่ไฟช็อต
อันนี้ โอเคไหมคะเพื่อนๆ
พี่แก้มกินเยอะมาก
ไม่ เขาบอกอยู่บอกว่าพี่ปูครับ
พี่นี่มื้อข้าวมื้อแรกของพี่เลย
ผมจะเก็บห้องนี้ไว้เป็นพิพิธภัณฑ์
เอาไว้ไลฟ์
สุดยอด
31ไปไลฟ์ด้วยกันครับเอาห้องนั้นไหมครับ
ห้องนั้นแหละ
ถ้าเอาห้องนั้นเดี๋ยวไปไลฟ์ในห้องนั้น
เหนือเมฆสุด
เหนือเมฆจริง
เขาบอกว่าแอบฟังแป๊บ น่าสงสาร charlie
ไม่แต่ charlie เขาโอเคเขาแบบโอ เคมากเลย
เขาบอกว่าโคตรติด โอ้ยนอนหลับสนิท
ใช่ เหมือนคนแบบ
ทานที่บ้านบุ๋มครับ
หมดห่วงแล้ว หายห่วง
เขาบอกว่าเตียงก็ไม่ไหม้นะ พี่พีทจะหยุดยิ้มกี่โมงเขาบอก ปล่อยวางเป็นรักอะไรกับทุกรักอะไรก็ทุกกับสิ่งนั้นคิดบวก
ใช่
โอเคโปร่งละ เป็นไรธรรมะแล้วเหรอ ชวนไม่กินจริตหญิง
แล้วน้องหญิงถามว่ามีผักที่เรากินไม่ได้ไหมพี่จุ๋มบอกว่าพี่เลือกมาเรียบร้อยแล้ว
นี่ยังเมื่อกี้อ่านคอมเมนต์อยู่นะ
เลือกมาเรียบร้อยแล้วคิวไม่ต้องห่วง
เมื่อกี้หนูแบบพี่บุ๋มเผลอกินผักปะเนี่ย
ไม่มีฉันเลือกมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่พี่ เลือกมาแล้วค่ะ
มีเนาะพี่พีอาถามจริงๆถ้าแบบว่ามีลูกจะตั้งชื่อว่าอะไร
ปกติพี่จะไม่พลาด
ได้เลยตอนนี้เหรอ
ฟัก
สมมติ
ฟักทองใช่ไหมหรือว่าฟัก
ไม่อีฟักแบบเขียวๆนะ
ละ
แต่รอบนี้ไม่เอา
ห้ามพูดเหรอเลาะพุ
อารานรถคุณอะลิงคุณเล่าลูกกิน
อ๋อ เวลากินเพิ่มพูดเรื่องนี้ไม่ได้
พี่จุ๋มคะ
จ้า
น้องแก้มอิ่มแล้วค่ะ
เอาอะไรอีกคะ
ชงค่ะโซลิค่ะ
เวลากินห้ามพูด
ได้เลยค่ะ
มีของขวัญให้บิวครับก็คือพา
เรามีกระบอกวิเศษ
ห้ามพูดเรื่องนะ
ถูกค่ะพี่ปู
ห้ามพูดเรื่องอะไรนะ ผม
พี่จุ๋มวันนี้
มา
ปูเป็นวันที่เลิก
ไม่ว่าจะ
ให้นมลูก
ตู้ปลาค่ะ
บุ๋มซื้อตู้ปลามาใหม่
หนูจะขอกินด้วยค่ะ
มา
รสไหนอร่อยคะ
พี่พีลองบ้านไปบ้านใหม่เป็น
สีแดง
ที่แบบว่าหนูคิดแล้วว่าอยู่ในบ้านแล้วพอเราน้ำใส่ใช่ป่ะแล้วจะเอาปลาปลอมใส่
สีเขียว
แล้วก็จะให้เป็ดไปคอยมุดดูปลาปลอมในนั้น แต่เป็ดกับป่วยซะก่อน
เดี๋ยวเป็ดก็กลับมาแล้วค่ะ
หมอบอกว่าเป็ดต้องไปทำกายภาพบำบัด
คนอะไรเราให้สวย
ไปชงข้างในให้นะคะพี่ปู
เพราะมันน่าจะแบกน้ำหนักแบบ
อย่าพูดไป
ชงข้างในให้นะคะ
คือใช้อะไรมันหน้าไม่ด่างเลยอ่ะ
ไอ้หนึ่ง
คนไม่มีเหงื่อ
ไม่มีเหงื่อที่หน้า
วันนั้นยายแอมเหมือนไม่ได้
อะไรคือภาษาลู
ร้องไห้นิดนึงอ่ะ
เมื่อกี้คือภาษาลูอะ
ภาษาลูค่ะ
ภาษาลูคืออะไรครับ
เอาที่หนูชอบพูดไง
พี่จุ๋มใครมากัดสมอ
อุ้ย
กัดใคร
งูรัดเหรอ
เรามี
กัดใคร
ตัวสีดำไอตัวสีดำไอตัวสีดำชอบมาอยู่ในนี้ด้วย
ดำไหน
แมว
ไม่ใช่ดำเราใช่ไหม เรามีตัวดำ
เรามี
อยู่ไหนของ
เรามีขาใหญ่
ใจนึกว่าเสียงว่าเสียงมีเธอแล้ว
ขาใหญ่ตีกันครับ
มองกลับมา
31นี้จัดแฟนเลยเหรอ
นี่ก็โดนคนอื่นกัดไปเรื่อยสโม
นี่ขาใหญ่นะสโมคือแมวขาใหญ่ของพี่จุ๋มครับ
ขาใหญ่
แถวนี้
เป็นแมวที่
เป็นนักเลงมากใครเดินผ่านไป
ใช่สโมคือตัวแม่
จัดการหมด
แมวเจ้าถิ่น
ไม่ใช่ค่ะมันโดนคนอื่นจัดการมาหลายรอบแล้วค่ะ
มันกรีดดังมาเลยนะ เป็นแมวของเราปะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ของเราขาเจ็บแล้วนะเห็นไหม
เออว่ะ
ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ได้พูดครับภาษารู้เมื่อกี้ไม่ได้พูด
สโม
เดี๋ยวให้คิวพูดให้ฟัง
ถ้าคนเยอะก็จะหนีแบบเขาหนีคน
สโม เจ็บใช่ไหมน่ะ
ขอดูแมวขาใหญ่มีพี่จุ๋มอุ้มได้คนเดียวครับ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วแมวขาใหญ่
นี่ถือว่าเป็นลายมันพี่บุ๋ม
อ๋อมันกูรอ มันไม่ได้เข้าดู
นี่แมวขาใหญ่ครับ ขาใหญ่ครับ
มีบาดแผลเป็นเรื่องปกติ
แง้ม
มันหายด้วยตัวเองใช่ปะ
อย่าไปยุ่งมันยุ่งมันมันจะเครียดเปล่า
เป็นนักรบ
อย่าไป
ตีกับทุกคนตีกับทุกคนจริงๆครับ
พี่ปิดเราก็พูดไปแล้วเป็นเปื่อยอีกแล้วมันเป็นอะไร คือเราไม่รู้เรื่องไงเราพูดทำไม เหมือนเวลาเขาถามมีโบ้ไหมมีครับไหนโบ้ พีท คือ พูดไปนั่นขาใหญ่อะไรหนูพูดอยู่ ว่ามันโดนกัดตลอดเลยหนูรักษาไปหลายรอบแล้วขาใหญ่ที่แมวดำที่มันมายุ่งบ้านเราค่ะ คือเราพูดว่าสมูมันขาใหญ่คือเหมือนมันเป็นคนหาเรื่องคนอื่นมันไม่ใช่
ครับแก้ข่าวแก้ข่าวสโมเป็นเด็กดีนะครับ
ไม่รู้เรื่อง
สโมเป็นเด็กดีมากจริงๆสโมไม่เคยหาเรื่องใครเลยปกติสโมโดนรังแกอย่างเดียวเลย
มีโบไหมมีครับรอเลยครับ แล้วตัวเองมีไหมไม่มี แล้วเป็นลำบากใครหนู
ใครถามว่ามีอะไร ทุกคนจะได้ดีใจไง
คือเราโกหกผู้บริโภค
ไม่ใช่ไม่จริง เดี๋ยว
สโมตกลงขาใหญ่ไหม
ไม่
ขามันแถวแง่วเมื่อกี้คือมันเป็นแผลเดินกระเพกเข้าบ้านนี่คือขาใหญ่
อะไรพี่หนุ่ยกินเลยเดี๋ยวหรอ กินน้อยเนาะ